หิวยัง ฮะ มองกล้องก่อน หิวข้าวยังลูก ให้อาหารแมวจร เลิกงานกลับมา หิวหรือยัง หิวยัง เดี๋ยวจะให้กินอาหารเม็ด มา มา มาลูกมา แกะให้ ก็จะหิวเนี่ย <laughs> คงจะหิวอะลูกอะ อ่ะ อ่ะ พูด กินลูก ค่อยๆกินเดี๋ยวมันจะจุก ติดคอ รีบกิน หิว คงจะหิว กว่าจะเลิกงานกลับมา น้องน่ารัก ปุ้มปุ้ย แมวหางกุด